เห็นไหมฝรั่งที่กำลังเปิดให้ฟังเนี่ยดูจะเข้าถึงธรรมะได้ตรงนะ เพียงแต่มันพลาดไปจุดเดียวแค่นั้นแหละผมบอกให้เลย คือมีเราเป็นผู้รู้ พลาดแค่เนี้ยเพราะฉะนั้นเขาจึงได้สิ่งที่ได้พบได้เห็นได้ศึกษาได้วิจัยเนี่ยกลายเป็นเพียงความรู้ที่เรียกว่าวิชา แต่ในทางพุทธศาสนาที่มีการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดจนกระทั่งสิ่งที่พบได้เห็นเป็นเพียงสภาพธรรมชาติจึงเกิดวิชาแล้วก็สลายความเห็นผิดเลยเพราะทั้งหมดที่มีปัญหาอยู่ก็คือเรานั่นแหละคือความรู้สึกเป็นเราที่ก่อขึ้นมาด้วยความไม่รู้นั่นแหละไม่ใช่ไปหาความรู้ใหม่เพิ่มเข้ามาหน้าปกของผมเนี่ยเขียนว่าอะไรเพียงละความเห็นผิดความเห็นถูกจะเกิดขึ้นมาถ้ามัวแต่ศึกษาเพื่อสร้างความเห็นถูกจะได้ตัวตนแทนแค่ละความเห็นผิดความเห็นถูกจะเกิดขึ้นมาทันทีแต่ถ้ามัวแต่วิ่งไล่ล่าแสวงหาความรู้ดูหาเนี่ยจะได้ตัวตนขึ้นมาแทนโลกใบนี้กลมแต่ทุกคนเข้าใจผิดว่าโลกใบนี้แบนในอดีตนะท่านลองนึกภาพดูแค่เขาเห็นความจริงทีเดียวเขาจะรู้ทันทีเลยว่าความเห็นผิดจะหายไปจะเกิดความเห็นที่ถูกต้องขึ้นมาแต่ถ้าเขามัวแต่คิดมัวแต่วิเคราะห์มัวแต่นั่งดูมัวแต่เขาก็จะได้ความรู้เหมือนกันนะแต่ได้ตัวตนของความรู้มีผู้รู้มีผู้ฉันเข้าใจแล้วฉันเป็นพระโสดาบันแล้วฉันเอาเอานะเป็นกันเข้าไป เพราะคนเราพอมันทุกข์เศร้าแล้วซึมเศร้ามากๆเนี่ยมันจะคิดแต่เรื่องตายเพราะมันอยู่ไปก็ไม่มีค่ามันไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรคำนี้แหละที่มันผุดขึ้นมาล่ะผมคุยกับคนเป็นโรคซึมเศร้าคำนี้ที่มันออกมา ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นอย่าอยู่ไปให้มันเป็นทุกข์อีกเลยเขาหารู้ไม่ว่าตัดสินใจอย่างนี้หนักกว่าเดิมอีกแสนเท่าเลยแค่อดทนอยู่ในโลกอีกสักปีสองปีความทุกข์นั้นจะหายไปท่านอดทนจากวันนั้นจนอยู่รอดมาได้วันนี้ท่านถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ถ้าท่านตัดสินใจแบบที่คิดสั้นแล้วจบไปวันนั้นเนี่ยตอนนี้ท่านจะไปอยู่ในสภาพที่แย่กว่าเดิมอยู่ในภูมิใหม่ที่แย่กว่าเดิมอีกแล้วหาปลายไม่เจอเลยเพราะจิตจะไม่พลิกกลับเลยถ้าคนคนนั้นมาเข้าคอร์สเร็วหน่อยแล้วเขาปรับจิตปรับใจเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยค่อยๆฝืนแล้วก็ยอมดึงกายเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆกายจะค่อยๆเปลี่ยนสภาพแล้วก็กลับเข้ามาอยู่ในภาวะปกติ ก็ไม่ต้องใช้ยาแต่ในตอนนั้นด้วยความไม่รู้ดึงไม่ขึ้นเพราะใจไม่มีที่พึ่งมันหมดหมดความรู้สึกหมดหมดหัวจิตหัวใจที่จะสู้ มนุษย์ต้องมีสิ่งหนึ่งคือสู้เมื่อมันเกิดความทุกข์ธรรมชาติของมนุษย์จะสู้จะดันตัวเองขึ้นมา นะจะดันตัวเองขึ้นมาล้มแล้วต้องลุกแต่พอตกในสภาพที่ล้มแล้วไม่ลุกเพราะไม่มีแรงจูงใจไม่มีใครเป็นกำลังใจไม่มีเส้นทางเดินที่ถูกต้องจิตจะไม่มีที่พึ่งเมื่อไม่มีที่พึ่งจะเป๋เลย ทำไมผมถึงให้ลูกสาวผมสวดมนต์เพราะเขาไม่มีที่พึ่งแล้วสวดจะช่วยได้เหรอ สวดไปเรื่อยๆดิทุกครั้งที่เขากำลังจะเกิดอาการขึ้นมาเนี่ยผมบอกให้เขาสวดมนต์แล้วก็ให้นั่งสมาธิรู้ลมไว้มันจะตัดโลกความคิดให้ขาดเป็นท่อนๆมันจะตัดกำลังของความคิดที่เข้าลูปมันจะเข้าลูปไม่ได้ตัดความคิดให้เป็นท่อนไว้เมื่อความคิดเป็นท่อนมันจะหมดแรงจากนั้นให้จิตมีที่พึ่งไว้แล้วก็บอกว่าไม่ว่ามันจะเป็นอะไรมันจะทุกข์มันจะเศร้ามันจะร้องไห้ปล่อยไปแล้วถามมันว่าจบเมื่อไหร่บอกด้วยนะ จะรอให้มันเป็นอะไรก็เป็นไป แล้วนั่งรอดูแต่อย่าเป็นเขานะหายแล้วไปต่อ ถ้าอย่างนี้มันทำอะไรไม่ได้ละคนที่มันทำได้คือต้องจมลงไปร่วมกันผมแค่พูดแค่เนี้ยเขาก็หลุดละถ้าอยากออกรู้ลมไว้แล้วถ้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าเดี๋ยวก็หายพอกลับมาอยู่ในสภาพปกติให้ได้มีหลักมีที่พึ่ง เอาละผมก็ยอมรับละผมก็ต้องอยู่กับเขามากขึ้นละเพื่อให้เขามีที่พึ่งที่อาศัยของจิตใจจะทำอะไรก็อยู่เพื่อ พ่อเรายังมีคนที่รักเราอยู่ทุกคนต้องรู้สึกตรงนี้ขึ้นมาให้ได้เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่รู้จะอยู่เพื่ออะไร ต้องอยู่เพื่ออะไร ก่อนจนกระทั่งสูงกว่านั้นก็คือมีพระรัตนตรัยเป็นสรณะละทีนี้จะพ้นขึ้นไปละจะเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเองละโลกนี้ได้สั่งสอนประสบการณ์แห่งความทุกข์ที่จะเป็นบทเรียนที่สำคัญในวันข้างหน้าเมื่อไหร่เขาพ้นได้อันนี้จะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ใครก็สอนเขาไม่ได้สิ่งหนึ่งที่จะตราตรึงและก็ติดไปคือโลกนี้มีแต่ทุกข์ล้วนๆเลย ในทางคนทั่วไปอาจจะมองว่าสิ่งนี้ไม่ดีแต่ในทางธรรมะไม่ถึงทุกข์ไม่ถึงธรรมนะเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้อาจจะไม่หลงระเริงกับโลกนี้อีกต่อไปไม่มีอะไรสนุกเลยมีแต่เรื่องเจ็บปวดรักใครแยกกันก็เจ็บปวดตั้งใจจะทำอะไรไม่ได้ดังใจก็เจ็บปวดลูกนึกว่าจะให้ความสุขที่แท้ทุกข์ไม่มีอะไรเหมือนทุกอย่างกลายเป็นความทุกข์ที่เจ็บปวดทั้งนั้นเลยแต่ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดต่อไปแต่รู้แล้วว่าไม่เอาแล้วนี่แหละคือพลังที่จะเป็นไดรฟ์ผลักดันให้คนเดินทางออกจากทุกข์เพราะฉะนั้นจะออกจากทุกข์ยังไงก็เข้าสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ไง